โอ้ย เฮ้ยมันหนาวงี้วะ เฮ้ยมึงดูเด็กนั่นดิ
โอ้โหหนาวจนน้ำแข็งก้อตา
เออ
เฮ็ดจังไดดีเฮ้ย
เฮ้ย มึงไปปิดแอร์ดิไป ไปเร็ว
เอาเดี๋ยวดิ
เออ
ดูกูปิดให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรนะ
เอากับปิดแอร์ตัวมันหนาว
มีสิทธิอะไรไปปิดเห็นแก่ส่วนรวมเลยดิวะ
พี่คนเขาหนาวกันเบิดล้านน่ะเจ้าเบิ้งลูกค้าเจ้าดูนี่
จะหนาวได้ยังไงกูเห็นคนทุกคนก็ปกติมีมึงเนี่ย ไปนั่งที่
มันหนาวกว่านี้ยังจะให้เปิดอีกอยู่ แต่แม่เลี้ยงมึงใส่เสื้อกันหนาวมึงสิหนาวติ ห้านี่บ่คิดถึงลูกค้าเลย เฮ้ย เอาแบบนี้
เฮ้ยมึงไม่กลัวมันรู้เหรอวะ
หรือมึงอยากทนหนาวอยู่แบบนี้
ไม่ยากวะกูหนาววะ
จัดการมันเลย
เฮ้ยช่างขอเข้าห้องน้ำหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยว มึงเป็นอะไรต้องไปเข้าห้องน้ำพร้อมกันสองคน
ก็ไปถ่าคิ้วเฝ้าให้เพื่อนนั่นเด้
เราต้องไปสองคนเลยเหรอ
เอ้าก็เดี๋ยวก็โดนแทรกคิ้วดิก็ถามเยอะไป
มาทำตัวอะไรแปลกๆถ้าจะบ้า ฮ่า
มึงจะตัดสายแอร์จริงเหรอวะ
เออดิ หรือมึงสิทนหนาว
เออเอาก็เอาวะ
เฮ้ย เสร็จแล้วเหรอ
เรียบร้อย
กลับไปนั่งที่ไป เกะกะชิบหาย มันร้อนทวะ เข้าห้องน้ำมาเข้าไปทำอะไร ร้อนชิบหาย เอ้า แอร์กูดับได้ไงวะ เดือนที่ผ่านมากูก็จ่ายค่าไฟตรงแอร์กูจะดับได้ไง กูว่าแอร์กูไม่ได้เจ๊งไอ้สองตัวนี้ทำ ต้องใช้แผ่นนี้ ดีนะ กูมีแอร์สำรอง เปิดอัดกับบานแม่งเลย ไหนแอร์มันก็เจ๊งแล้ว เปิดตัวใหม่
หนึ่งบอกได้เรื่องไง
ไผสิรู้ว่ามันมีสองตัว
โอ้ยช้ำแรงกว่าเดิม4 เท่า
แม่งนี่มาแฮงกว่าเก่าอีก
อ้าว เรื่องเรียบร้อย ไปเสร็จเอามาตามมึงแล้ว
ไปดิ
มึงอะมึงไปก่อนดิ ไปดิ
กูบ่เลยนี่
เออมึงบอกว่ามึงจะตัดก่อนอะไปดิ ไปเร็ว
โอ้ย โอ้ยโอ้ยหนาวหนาว
อะไรนักหนา
มันหนาว
แอบจากว่าวเหรอ
หนาว
เรียบร้อยไป อะไรกันนะนั่นนะเฮ้ย
ผมตัดผมหรือไปเที่ยวเกาหลีมาวะเนี่ย
บ้าบอกกูหนาวน้ำแข็งตัวนี้
เฮ้ยน้อง ถึงคิวเองแล้วเอาไง
เดี๋ยวให้คนนี้ตัดก่อนเลยครับ
เอาให้มันแซงก่อนเหรอเอาเฮ้ยมึงก็มา
เฮ้ยไปตัดดู ถอดคิ้วมึงแล้ว นี่
เฮ้ยเอาไงเนี่ยจะถึงตากูแล้วเนี่ย
เอาแบบนี้กูมีแผน
เฮ้ยเฮียมันตากูนี่หูกูอยู่นี่
วู้ฮู้เย็นสบายเว้ย
เขาทาบ่ มึงอยากกระซิบเขาทาบ่
เออได้
ตามแผน ช่าง เดี๋ยวมาเด้อแป๊บนึง เบิ่งคิ้วให้หมูผมแน่
อ่ะได้
อย่าให้ไผแซงคิ้วนะ
รีบๆมานะลูกค้าคนอื่นมาไม่รอคิวนะ
เฮ้ยเอาจริงเหรอวะ
เอาจริงดิ
แล้วมันจะเอาไฟไหนตัดผมไหมเหรอวะ
ปัตเตอร์เลียนมันไล่สาย หรือมึงสิทนหนาว
เออเอาก็เอาวะ
แค่ตัดไฟ
อ้าว ไฟร้านกูดับได้ไงเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยแล้วไฟดับตัดผมไงวะ
ตัดได้
ปกติร้านกูไฟไม่เคยดับค่าไฟก็จ่ายประจำ ไม่เคยพลาด เป็นไปได้ยังไง ไอ้สองตัวนี้มันทำพฤติกรรมแปลกๆไอ้เวรแกล้งกูแน่ ออกไปกันพักหนึ่งแล้วไฟดับ พอมึงอะ ถือว่ากูแถมให้วันนี้ไม่คิดตังค์ ไม่มีไฟมันตัดได้ไหนอะ ร้อน
ตัดได้ตอนกลางเว้นน่ะบัตเตอเลียนมันก็ไล่สายตัดได้อยู่แล้ว สบายเว้ย อากาศโคตรดีอะ เป็นไปตามแผน
ดีนะมีไฟสำรอง ไม่งั้นแย่เลย วู้เตรียมตัวหนาวเว้ย
มันมีไฟสำรอง
เชี่ยแล้วไงทีเนี้ย
เฮ็ดจังไดบัดนี้
ว่าแล้วว่าวันนี้มันต้องเกิดขึ้น ดีนะกูมีแบตสำรองไว้ ไม่งั้นแย่ โอ้โห ไอยังช่ำ
เชี่ยกูไม่อยากตัดเลยวะ
มึงสิมาย่านหยังเร็วๆกูหนาว
มันหนาวไอ้เหี้ยไม่อยากไป
มาพร้อมตัดไอ้น้อง อากาศดีเว้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยเราจะตายกันนะ
<laughs> มึงเป็นยังไงมึงเข้าใจกูละบ่บัดเนี่ย เฮ้ยหนาวถึงใจมึงบ่บาดนี่
เย็นสบายเว้ย
อย่าเป็นคนเดียวเถอะ
เฮ้ยไปสภาพมึง
ปอม
แบดกันไอ้เฟิร์สไอ้สัตว์ เหี้ยสภาพเหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงเอาไปนั่งเปลือยแม่งฟันเข้าปากนะ
ผมไม่อะไรวะ Action
โว้ยหนาวไม่ใช่ เย็นสบาย
ผิดล็อกไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเมากัน
โว้ยเย็นสบายเว้ย
เย็นเหี้ยอะไรกูหนาวไอ้สัตว์
มันอยู่กินแลนด์เลยเว้ย